ครับต่อไปเรา มาคุยกันถึงเรื่อง รูปแบบที่2การแทนค่ายังไง นะครับ ถ้าเกิดว่า ความแรง ของ ความสูงต่ำของ ความถี่คลื่นหรือความแรงของสั่นสะเทือน ในแต่ละช่วงตัวบนตัวล่าง นะครับ เท่ากันจากเส้นแบ่งกึ่งกลาง ทุกข้อความครับจะมีตัวบ่งชี้ ที่ไว้สำหรับแทนค่า วัด เพื่อแทนค่าเป็นสเกลเป็นแต่ละช่วงหน่วยการวัด นะครับ เส้น ซึ่ง ก็เหมือนเดิมครับ แทน เป็นอักขระตัวอักษรในแนวตั้ง เป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดของอารยธรรมแต่ละอารยธรรม นะครับแต่มันต่างจากรูปแบบแรก คือรูปแบบแรก เราวัดแบบนี้เลยใช่ไหมครับเพราะมันไม่เท่ากันแต่ถ้ามันเท่ากันนี้ครับ ขึ้น จากเส้นแบ่งกึ่งกลาง2หน่วยการวัดลง2หน่วยการวัด แล้วขึ้นไปอีกเป็น5หน่วยการวัดลง5หน่วยการวัด เอาตัวที่บ่งชี้สำหรับเป็นมาตรฐาน การแทนค่าเอามาตั้งเลยครับแล้วก็ แทนค่าหาค่าจาก เป็นตัวเลขเป็นระดับลำดับ อักขระตัวอักษร ภาษาที่เก่าแก่ที่สุดที่เรารู้จักที่เรามี ที่เราแปลได้ที่เราจารึกไว้ก็คือ ภาษาในศิลามรกตของทอส ไล่เรียงขึ้นไปเลยครับ มีกี่ตัว เส้นแบ่งกึ่งกลางต้องไม่ตรงกับ อักขระใดแล้วพอมาเรียงได้อย่างนี้ปุ๊บ2ครับ จาก2ขึ้น2ลง2จากเส้นแบ่งกึ่งกลาง ลำดับที่2ครับ ของอักขระ คือ เอาตัวข้างล่างนะครับ เป็นฐานหมดเลย ย่นตัวข้างล่างลงมาเป็นฐานหมดเลยครับ นี่ครับขยับ เอาลงมาเรียงอยู่ในบนเส้นตรงหมดเลย นะครับ พอขยับเป็นเส้นตรงหมด ตัวนี้ก็เอามาตัวแรก ได้2หน่วยการวัดแล้วก็ขึ้นไป2 ตัวที่2 5ก็ขึ้นไป5แต่ก่อนที่เราจะมาเราต้องเปลี่ยนจากหน่วยการวัดของเรานะครับ เป็นอักขระตัวอักษร เรียงในแนวตั้ง อักขระใน จารึกของทอสในศิลามรกตครับ โดยที่ วิธี แทนค่าหาค่าที่ง่ายที่สุด นะครับ จากแบ่งจุดกึ่งกลาง วัดเลยครับ วัดเลย เหมือนตัวนี้นี่ผม เขียนขึ้นมาเพื่อบรรยายให้เห็นภาพ13เซน13เซนนะครับ เราต้องมา13เซน13เซนอักขระ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอักขระของทอสมีกี่ตัวผมก็ ในศิลามรกตมีกี่ตัวจำนวนเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบ13หารครับ หารด้วย จำนวน อักขระ นะครับ ได้เท่าไหร่ สมมติว่าจำนวนอักขระมีอยู่39นะครับ39หารก็คือ ได้3เท่ากับ3เท่ากับ3ปุ๊บคุณก็มาแทนค่าเลยคุณก็วัดขึ้นไป วัด1ช่อง นะครับ ได้3แต่คุณต้องเริ่มจาก เส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับ จำนวนตัวอักษรนะครับ39คุณก็แบ่งไปเลยครับ39ช่อง ในระดับความสูงในระดับ แรงสั่นสะเทือน แบ่ง39ช่อง จะกี่ช่องจะกี่ตัวก็ช่าง ความสูงของแต่ละช่องก็คือ3ก็คือที่เราคำนวณได้ นะครับและเส้นแบ่งกึ่งกลางตัวนี้ครับ ตัวที่นิ่งๆเส้นแบ่งกึ่งกลางระหว่างข้อความเนี่ย ต้องไม่ตรงกับอักขระใดต้องอยู่กึ่งกลางจริงๆครับ เส้นแบ่งกึ่งกลางต้องไม่ตรงกับอักขระใด เพราะถ้าตรงนะครับตัวนี้มันก็จะไม่มีค่ามันจะไม่มีอะไรเลย เส้นพอคลื่นสัญญาณคลื่นสั่นสะเทือนความถี่สูงต่ำคือถ้ามาอยู่ตรงกึ่งกลาง ต้องไม่มีอักขระต้องไม่มีความหมาย นะครับ แล้วเราก็จะแปล ข้อความที่เรารับมา ที่เราได้รับได้ ก็หวังว่า สำหรับ ผู้ที่มี รูปแบบสัญญาณ จะ ใช้แนวคิดนี้ ไปพัฒนาสู่ความรู้ได้ นะครับ ขอบคุณครับ